กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกรมบังคับคดี ร่วมกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์บูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดงานมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ 51 จังหวัดเพชรบูรณ์ มีประชาชนทั้งภาคเกษตรภาคธุรกิจ ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SME ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ลูกหนี้กยศ.กว่า 700 ราย ลูกหนี้ธนาคารออมสินจำนวน 500 ราย เข้าร่วมกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแก้ไขปัญหาและไม่กลับมาเป็นหนี้ซ้ำ การแสดงพื้นบ้านจากสมาคมเพลงพื้นบ้านภาคกลาง การแสดงรำวงย้อนยุค การแสดงกลองยาวพื้นบ้าน การแสดง mini light and sound วัฒนธรรมสายธาราดงกลาง วิจิตรการเมืองพิจิตร ที่ตลาดชุมชนคุณธรรมวัดดงกลาง ตำบลดงกลาง อำเภอเมืองพิจิตรเป็นหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนวัดดงกลาง ภายใต้โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวและบริการในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และสนับสนุนให้จังหวัดพิจิตรเป็นเมืองสร้างสรรค์ ส่งเสริมการจ้างงานผ่านกิจกรรมทางวัฒนธรรม นางวรรณฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก เป็นประธานมอบบ้านตามโครงการกาชาดสร้างหรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส เฉลิมพระเกียรติเทิดไท้องค์ราชัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ให้แก่นายสง่านาวา บ้านเลขที่ 50 หมู่ที่ 12 ตำบลแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งมีฐานะยากจนต้องหาเช้ากินค่ำและต้องเลี้ยงดูบุตรชายอายุ 6 ขวบทำให้ไม่มีเงินพอที่จะซ่อมแซมบ้านหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรม ปิดท้ายที่นายอนุชาพัสถานรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานพิจารณากลั่นกรองการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับจังหวัดประจำปี 2567 หลังกรมการพัฒนาชุมชนส่งมอบแบบลายผ้าพระราชทานให้กับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปช่างทอผ้าช่างหัตถกรรมทั่วประเทศได้นำไปสร้างสรรค์ผลงานต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นและนำไปสู่การพัฒนาด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายของใช้ของประดับตามแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกโดยมีผ้าที่ส่งเข้าประกวด 53 ผืนก่อนจะคัดเลือกตามเกณฑ์ที่กำหนด